สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่15นะครับพฤศจิกายน2568ครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัด วันเสาร์นะครับอำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตลาดย่าไปน้ำถนนนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งนะครับ หัวมุม นะครับ ไข่ โอ้เริ่มจากกล้วยผัก อันนี้ผักลืมผัวบ่ครับบ่ แม่นบ่ โอ้แม่น <laughs> อันนี้ผักลืมผัวไหมล่ะเนาะยามหนาวนี่เนาะ จานจักบาทล่ะ โอ้10 บาทนึงเนาะผักลืมผัวได้ครับ ทิพน้ำเพิงก็มี
ฝากแล้วแล้วเอานั่นแล้ว
ปิ้งไก่บ้านเนาะ
เออเอาอีก
แนวหายากตัวปิ้งไก่บ้านเนาะ
ครับผมหายากกะจังว่ามันหายากนะมัน
อันนี้เป็นไก่ดำบ่
ครับผมมันออกดำแนวนี้เนาะ
โอ้ไก่ดำ
ครับผมมันดำกระเทิน
เห็นอยู่หมองเดียวได้นี่ที่เอามาปิ้งเนาะไก่ดำเนาะหายากเลย
ครับ มันขายยากเขาว่าไก่ไฟใหม่เฮีย
เอา บ่
เออมันปิ้งแล้วมันคือไก่ไฟใหม่
โอ้ <laughs> มันดำ
เออมันดำ
แต่ว่ามีประโยชน์ได้ไก่ดำเนาะ
บ่มีครับบ่มีประโยชน์หยังเลย
นี่ เอามีคุณค่าทางอาหารแล้วไก่ดำเห็นเขานิยมไง
มัน
สกลนครนะ
โอ้ยก็บอกเอามันไปคล้ายๆคือเฮียโฆษณาเนี่ย
บ่แม่น <laughs>
ท่านเขายังสิมีโรงพยาบาลเนาะ
จักบาทแล้วเนี่ย
ก็ตามน้อยตามใหญ่เลยครับ
300โอ้นั่นราคา30 60 80โอ้ขายดีเนาะ
ครับผม ครับผมอันนี้มันเป็น ไก่พันธุ์
โอ้นั่นไก่พันธุ์
ครับผม
อันนี้เป็นไก่บ้าน
ครับผม
ไก่บ้านสีแพงจักหน่อย
ครับผมเพราะว่ามันโลหนึ่งมันก็
หก โอ้
120แหละช่วง
มันหายาก
มันหายากครับ
ตลาดนัดวันเสาร์ทุกมื้อเนาะ ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์
ครับผม ทุกวันเสาร์ครับผม
นี่ครับผู้ปิ้ง
ครับผม
เจ้าเดิม
ครับผมครับผม
ครับผมครับผม ไก่บ้านไก่บ้านปิ้งไก่ดำครับหายากเลย60 บาท
ครับผม60 70
70ก็มี อันนี้เป็นไก่พันธุ์
80 ครับผม
อ๋อขายดีเลยนี่ลูกค้าหลายขนาดเลย
ครับผมครับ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 ผมขอบคุณครับผม
แม่นหยังกลมออดหลอดใส่กรอกบ่นั่น
ครับใส่กรอก
โอ้บ่ใส่กรอกไก่บ่
บอครับ
บ่ <laughs> เรียกว่ามันใส่กรอกไก่
ใส่กรอกคนครับผมใส่กรอกคน
ใส่กรอกคนบ่ เอาขายดีเด้อ
ใส่กรอกคน ครับผม
ขอบคุณหลาย
โชคดีหัวหน้าครับให้เขากดไลค์กดแชร์หลายๆ
ๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆ
คนเบิ่ง ทั่วโลกเลย
ขายดีขายดี
ครับผม
คุณย่าได้หยังมาขาย
ได้ผักดังขมดังสุ่ม
ผักขมผักสมกล่องเท่าไหร่คุณยาย
กล่องละ10 บาทค่ะ
บอกครับ ไปยายผมซื้อให้
อ่า
สองอันนะยาย
เอากล้องหนึ่งบ่ค่ะ
สองสอง สองสองเอาไว้น้ำมันนี่แหละเอาไว้น้ำหมกป่าเพิ่น
ไว้ หันมีมุกฟ้าอยู่หัน
เอาสองอันได้ยายเด้อ
ค่ะ
เอาไปลวกกิน เอาไปลวกเอาไปลวก
กะคักมันกะแซ่บกะแกงใส่ปลากะแซ่บ
เอาแกงใส่ปลาบ่ยายบ่
แกงใส่ปลา
แกงใส่ปลากระแซ่บ
แมน
ผักเอิ้นหยังเพิ่นเอิ้นผักหยัง
ผักดังขมดังสุก
ผักขี้ส้มขี้ขม
แมนนั่นล่ะ
เอา
เจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่บ้านใดเจ้า คือเคยเจ้ากี่สุกกี่
ซอยยายได้เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอามา ครับ
เอาไปหอยไว้บอก
เอาไว้น้ำนี่ไหม
ฮันเด็กของไปไว้น้ำในกวาง
น้ำมกป่า
ห้อยมีหันเด้อ
เอาให้ผมเลยเด้อ
เบิ่งก่อนอันนี้เด้อไปห้อยไว้เอาอย่ามันเหี่ยว
บ่เหี่ยวดอกยาย <laughs> อันนี้มกป่านะครับเด้อนี่อุดหนุนแล้วครับเมื่อกี้นี่มกป่านี่มกละ20 บาท หมกปลานี่เป็นมกไข่ป่าได้อนี่มกไข่ป่าโอ้เป็นตาแซ่บเลยครับ อุดหนุนมาแล้วครับ หมกไข่ป่าอันนี้มกหน่อไม้ครับหมกหน่อไม้ยามนี้ก็มีหน่อไม้หน่อไม้สดๆเนาะ
แม่นจ้ะ
หน่อไม้จากภูอันนี้เป็นมก ลาบป่าด้วยครับ20 บาท20 บาทหอยมาหันละยายเดี๋ยวผมยังสิเอา
มามาดีมามาใหม่เลย
นี่
ใหม่เลยใส่เสื้อลายเลยเสื้อลายวัดสังหารโซลวง ไปเบิ่งรถเด้อ
อันมกปลาซิวหมกปลาซิวหมกปลาซิว20 บาท20 บาท20 บาทจุ๊บโอ้นหอยเพิ่น คุณยายก็ขายกล้วยบ่ครับ
ไล่กล้วยเพิ่น
กล้วยกล้วย20 บาทด้วยกัน
กล้วยซื้อจากสวนเลยนั่น
จากสวนเลยบ่
มาจากสวนเจ้าของสวนมาเอง
เจ้าของสวนมาเอง อันนี้ยังบาทกับยายนี่
5 บาท
หน่อไม้ส้มนี่นะ
น้ำไม่ส้ม
โอ้ยผมอยากได้ ผมซื้อซอยยายมา ซื้อหอยมาหั่นละ ผมเอา4 ขวด ได้แล้วเงินผมอยู่ใส่
20 บาท
20 บาทบ่
อันนี้มกไข่ป่า20 บาทจ้ะ
4 ขวดได้หน่อไม้ส้มเด้อ
ไข่ป่าจีน
ขวดละ5 บาทนะโอ้อยากได้อยู่
5 บาท
หอยมาหั่นละยังสิมาเอาเด้อ <laughs> เอายาย4 ขวดครับ4 ขวดหน่อไม้เข้มหน่อไม้ส้มเด้อซอยยายแล้ว ยายขายกล้วยขายหยังนี่แหละเอา บักโป่งก็มี หอยมาหั่นนะครับเดี๋ยวยังสิมาเอาเด้อยายเด้อ แม่นหมดอยู่นี่ โอ้ถุงมือครับยามหนาวแม่นละ15 บาท15 บาทถูกถูก <laughs> ถุงมือถุงมือ เบิ่งลาบเป็ดเป็นกันแน่มื้อนี่30 บาท50 บาทลาบไก่50ลาบเป็ดไม่ลาบไก่30ลาบเป็ด50 ราคาเก่าราคาเดิมบ่ขึ้นจักเทื่อบ่ครับบ่ กำลังจัดผักอยู่ นะครับลาบไก่จากอำเภอห้วยเผิงแซ่บแต่ได้ครับนี่เด้อเอาตลาดนัดวันเสาร์ อำเภอนาคูพี่น้องมานะครับมาอุดหนุนเด้อนี่นี่ข้าวครัวข้าวใหม่สดสดใหม่ๆ
ขัวเองค่ะ
ครัวเองเลย
เรื่องจะไปชมเล็ดแล้วค่ะ
โอมอื่นไปสมเด็จบ่ ลาบไก่30ลาบเป็ด 50อยู่ในนี่เนาะ
จ้าราคาเดิมค่ะแม่นค่ะอันนี้ลาบไก่
จักหน่อยก็ได้นี่ นี่ไก่เด้อ ลาบละลวงบ่กันนะอันนี้เป็ดเด้อเนี่ย เป็ด
คนละสีเด้อเป็ดกับไก่
เป็ดกับไก่คนละสีบ่ครับ
แม่น
รสชาติคือกันบ่
รสชาติกับคนละอย่าง
เออเป็ดสิแซ่บกว่า50 บาท
แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้อยาก
แล้วแต่ผู้มาขอบคุณหลายแม่ค้าขายดีเด้อ จากห้วยพึ่งนะครับ จากห้วยพึ่ง โอ้ป่า ปลานิลปลาดุกโอ้ บักฮวงสุกเขียด เขาเมาออกแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้ คุณยายโอ้ยเขาเมาหน้าคู่
จ้าขมเหลามือสุดท้ายเลยนะค่ะหมดแล้วเพราะว่าเขาแก่แล้วสิขึ้นเหล้าหมดแล้วค่ะ
โอ้เขาเมาหน้าคู่
จ้าขมเหลาหน้าคู่ใส่ขั้นคู่ส้นประธานค่ะ
นี่ ชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ
<laughs> ขายกิโลเท่าไหร่คุณยาย
กิโลละ200ค่ะ
กิโลละ200เนาะข้าวเมาหน้าคู่เด้อ
จ้า ขมเหลาหน้าคู่ค่ะ
แซ่บเด้อแซ่บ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 
จ้า
นี่ มันสิหมดแล้วบ่เขาสิแก่แล้ว
เอาหมดแล้วมือสุดท้ายละค่ะวันนี้เสาร์นี้สุดท้ายเลย
โอ้มือสุดท้าย เสาร์นี้สุดท้ายมันแก่แล้ว
จ้าแก่หมดแล้วค่ะ
<laughs> มันแก่แล้ว
เป็นสีเขียวหมดแล้ว
เอา
ใจอยู่ค่ะ
ข้าวเมาข้าวเมา
จ้า
ตักแต้นถุงเท่าไรเนาะจ้ะ
เออถุงเท่าไหร่ล่ะครับ50 บาท อ้าวตะกะแตนเนี่ยเลี้ยงบ่ครับนี่บ่
เลี้ยงจ้ะ
โอ้ย
จ้าเขาแก่
มันคือตัวงามตะกะแตนพักผ้าตัวนี้เนาะ ยายเฮ็ดหยังล่ะป่นปลาบ่เดี๋ยวนี้
คือลาบไก่บ้าน
โอ้ประเภทลาบ
ลาบไก่
ประเภทลาบไก่ว่าลาบไก่ ตะกะแตนงามเนาะเลี้ยง จานละ20 บาทเด้อผัก <laughs> 20 บาทครับ ผักใส่ผักหยังเด้พริกก็20
กับ 9 บาท
บาท
ค่ะ
คุณยายนี่20 บาทรวด
ค่ะขนาด10 บาท
คะน้า10 บาทบักบวบก็มี
บวกละ10 บาท
อันนี้เห็ดกระด้างบ่นี่
จ้าเฮ็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง
จ้า
เห็ดกระด้างเกิดอยู่กระด้ง
แม่
โอ้เห็ดกระด้งเกิดอยู่เสากระด้างเห็ดกระด้าง เสาไฟฟ้าเกิดบ่ <laughs> บ่ เห็ดกระด้างเห็ดกระด้าง ของคุณยาย
จ้า
เอาตลาดนัดนาคู ขาย มื้อน่ากินครับตลาดนาคูเอาพี่น้องมาแล้วเด้อ ขอบคุณนะคุณยายเด้อ
ค่ะ
ครับ โอ้ยพี่ แม่นหมดผักเผือกบักบวบโอ้มันไวใหญ่เลยบักบวบมันเหลืองอุ้ยหุย บักบวบ
มาจ้า
บักบวบสุกบ่ครับ <laughs> มันคือเหลืองอุ้ยหุยเนี่ยบักบวบสุกบักบวบสุก
จ้ามันสุกจ้า มันสุกมันสุกแดดจ้า มันถึงแดดมันก็เลยสุก
โอ้บักบวบสุกแดดอันนั้นแม่นหยังนี่เขือดบ่นั่น
เขือดเขียดขูดจ้า
โอ้ ยเขียดภูเขาตัวนั้นเนาะปาโต
ภูเขาจ้า
ขายยังไง
50 บาทจ้า
50 บาทครับตองหนึ่งหรือถุงหนึ่ง
ตาตองหนึ่ง 50 บาท
ทักทายกันเลยทักกันนี่ไหมทายกันเลยนี่
10 บาทจ้า
10 บาทบักใหญ่เอาไหมครับ
อายุจ้า
บักใหญ่10 บาทสวัสดีครับ
ไม่
<laughs> บักใหญ่ได้หยังนะขึ้นหลายเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยผู้ดี
ไหนผู้บ่ผู้หิวมานำเดี๋ยวนี้
ใช่ก่อน
คือบ่ผู้หิวมานำ หิวเองบ่เดี๋ยวนี้
เออมีตัวนี้บ่
เมาเลยเมาเลย
อาจจะกำจ้ะ
อันสมมตินี่จักบาทนี่
อันนี้บทจากจะเป็นกำละ 10 บาทเลยจ้ะ
1 2 3 4
จักบาทละบ่ดี
1 2 3 4 5 6 7 8
ดีครับ
8
8กำจ้า
8 8อันจักบาทเราย่ายเพิ่นจะเอานี่ ออกกล่องยังน้อยนี่ผู้ซื้อนี่ ว้าซื้อ
เอาหมดแล้วหมดจ้ะ
เมาเลย
จักบาทแต่กำนี่ใช่ไหม
70
เดี๋ยว
70ลดให้ทันที
70 บาท
70 กินกับตำบักหุ่งหรือไปลวกกินกับป่นเนาะแม่นบ่
เจ้าต่อเนาะ
เฮ้ย
ลวกกินกับป่นหรือกินกับตำบักหุ่ง
อ๋อ ผมจะไปซุปเรื่องกรรมการครับพอดีของ
โอ้
เขาจะสอบอยู่มาสอบอยู่
ซุปหมากอันนี้นะซุปผักอันนี้บ่
ครับครับครับ
โอ้บ่ครับบ่ผมเหรอเคยลวกแต่กินสดกับตำบักหุ่ง
แล้ว ผู้ดี คณะผู้บริหารของเอกชนจะมาสอบอยู่พรชัยมือ
โอ้มาจ่ายตลาดเอง ป้าโท
ครับครับ
เอาบัดนี้หิวไว้บ่เราพักคนนี้
ทางว่า
โซนเซ่เลย70 บาท
โอ้ของป่า อันนี้จ้า นี่ตัวนี้นี่ออมผู้กรรมการตัวนี้
เอา
ดูเจเป็นสีเป็นซุปชูพี่น้องกิน
อันนี้ไปซุปเรื่องกรรมการ
ครับผม
ขอบคุณหลาย
ครับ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 
ขอบคุณหลาย
อ่ะยาย
ได้การเลย
ยัง
โอ้เรา หอมกระเทียมด้วยนี่เด้อบอกหอม
อ๋อเขามาแข่งขันบ่
ปลาร้าครับปลาร้าปลาร้าปลาร้าต่วงปลาร้าต่วง นี่แล้วเอาไปหมก ปลานิ่นนี่เนาะ ไปหมก ตัวละ20 บาท แม่ง20 บาท อันนี้พักยังคนใหญ่เนี่ยมายังก่อน
มาหมด
หมักหัวต่อ โอ้หมากหัวต่อ จานละ10 บาท
แม่น
โอ้10 บาทหมดแดงหมดเดิง อันนี้20 บาทเนาะหมดแดงเนาะหายากเนาะ โอ้ยหายากเลยแม่งก็มีครับแม่ง50 บาทเด้อ จุดหน่อใหม่มีหมดบักกอกตำบักฮง <laughs> มาครับมา <laughs> จีซอจีซ่อนจีรอจีซ่อน
โทรแล้วเรียบร้อยจ้ะ
10 บาท <laughs> จานละ10 บาทได้ครับเด้อเอาเจ้าของ บ่อยู่ เอาเลยคุณยาย คนกำลังหลาย <laughs> เขากล้องผมแน่ละไข่เต่า เป็นแต่แซ่บเลยว่ะ <laughs> เพิ่นเอิ้นขนมไข่เต่าบ่ครับ
แม่นจ้ะไข่เต่าไข่หงส์ค่ะ
ไข่เต่าไข่หงส์ ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอนาคู
ไข่เต่าไข่หงส์
แซ่บบ่คุณแม่
แซ่บ
แซ่บขาประจำ
เอาอันนี้ครับ มันลูกหน่วยใหญ่
โอ้
5 บาท
สดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อนเลยจ้าผู้ทอดครับ พี่ สิแซ่บหรือบ่แซ่บอยู่ขึ้นอยู่กับผู้ทอดอยู่พูดนะ
จำไว้วันนั้น
ชำนาญแบบเป็นไห้เลย
ไม่มันช้ำมัน
เฮ็ดจั่งใดจั่งรู้ว่ามันสุกมันเหลือง
สีค่ะสีจะเปลี่ยน
สี จะเปลี่ยน
แมนจ้า
ธรรมดามันก้อนขาวๆ
จ้า
แบบนี้บ่
แมนค่ะ
โอ้นี่ ไปเฮ็ดจั่งใดคือได้กลมดีแท้ ใส่เครื่องบ่หรือ
เครื่องนี่ค่ะ
มือ โอ้ เอาได้กลมดีบ่นี่นะ
แมนค่ะ
ปาโธ่โอ้โห กลมๆเอา คือเว้าไทยนะครับ เอามาแหน่เอามาแหน่มัน <laughs> คือเว้าไทย เอามาแหน่เอามาแหน่เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เอ้ยขนมไข่หงส์เอาขอบคุณหลายๆเด้อผู้ทอดเด้อขายดีอยู่แล้ว <laughs> เอาพ่อค้านี้ขายตามฤดูกาลเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลเนาะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขายมีอะไรในฤดูกาลก็ขายสับปะรดลูกละ20 บาท โอ้ขายดี คุณยายซื้อหยังล่ะ บักแต่ โอ้ซื้อหมากนัด ซื้อหมากนัดซื้อหมากนัด อู้กำลังหลายเด้อ แต่แนวถูกๆตลาดนัดวันเสาร์นาคูไม่แต่แนวถูกๆ
โอ้ยจ้าว่าวของแท้
ของแท้เลย
จากฟาร์มนะคะ
จากฟาร์มครับ
ก็มีนะ
100 เดียวก็มี100 เดียวก็ได้ ฟาร์มบักขามบักขาม อุ้ยผมเบิ่งกันได้
ค่ะ
มันขึ้นหน่วย
ต้น
มันขึ้นหน่วยใหญ่แต่บักขามเด้อ
ขามเปรี้ยวยักษ์จ้า
บักขามเปรี้ยวยักษ์บ่ครับ
ค่ะ
อันเพิ่นปลูกอยู่เทิงภูน่ะบ่
ค่ะปลูกชมพูปลูกใส่ก็ได้หมด
อันนี้เราดองแล้วเนาะ
ค่ะ
เราดองแล้วนี่
ดองตัวนี้ดองเกลือนี่ดองน้ำตาล
โอ้ ดองเปรี้ยวดองน้ำตาล
จ้าไม่มีดอง
บักขามยักษ์ ผู้อำเภอนาคู มันก็เริ่มออกมีทุกวันเสาร์บ่นี่ วันเสาร์มีบ่ทุกวันเสาร์บ่
ทุกวันเสาร์ค่ะ
โอ้ทุกวันเสาร์อันละ100ก็มีเด้อ20 บาทก็มีครับบักขาม
3 โลด้วยค่ะลุง
โอ้ถุงนี่3 โล
ค่ะ3 โลจ้า
100บ่
ค่ะ
3 โล100 โล35 บาทบักขามครับบักขาม หาแนวยากเด้อนี่เด้อโอ้หายากเด้อนี่ปลูกยากบักขามยักษ์3 กิโล100ครับนี่บักใหญ่เลย
ดองเกลือให้แล้วอันนี้นะ
ดองเกลือแล้ว กัดโปะน้ำตาแตกปุ๊บ ซืนมองกล้อง <laughs> เอา
รองน้ำตาไหล
คุณยายเด้อเอาขายดีครับ ชุบชุบ